และนี่คือการฉลองส่งท้ายปลายปีกับเจ๊ในเกม pubg Mobile
มันกระโดดแล้วมันไม่เข้า
เธอขึ้นรถเหลืองก่อน
หนึ่งสองสามมันไม่เกาะอ่ะอุ้ยได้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 โคตรเก่งเลย
ปูฉันเห็นแล้วปู
เห็นใคร เธอเห็นใคร เห็นใครวะ
ตายอยู่บนเคน <laughs> การแสดงดอกไม้ไฟจะเริ่มภายในห้านาที
เฮ้ยโจ้มีคนมาฉันไม่รับประกัน นี่ตายด้วยฝีมือฉันโหดข้ามปีจริงๆกูกำจัดได้ไกลนะ
เธอเราขี่ช้าง Countdown ดีกว่าเธอเราจะขึ้นไปที่จุดสูงสุดครับเราจะขึ้นไปที่เขากะโหลก
เขากระลูกที่ไหน
นี่ขวามือเขากะโหลก
อันนี้เขาเรียกว่าเขากระลูกเหรอ
ใช่เขาเรียกเขากะโหลกนักแข่งนักอะไรนักพากย์เขาปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันคือเขากะโหลก
ทำไมมันถึงเป็นเขากระลูกโจโจเต้นด้วยเอาช้างเต้นด้วยเต้นเต้นเออ
แปลน
เออ
ไหนวะ
เนี่ยเห็นไหม
นี่มาแล้วเธอ
อุ้ยโจอย่างกระแสงเหนือเฮ้ยเก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สองหนึ่ง ไป
เฮ้
Happy New Year นี่ สองพันยี่สิบห้า Happy New Year
นี่ภาษาอังกฤษด้วย
เออภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่สนับสนุนพี่โจและพี่เจตลอดมานะครับเอามาแล้วเธอมันให้บ้องมาแล้วเธอ
เฮ้ยโจ้
แล้วฉันเห็นอะไรอะตอนเนี้ย
โจ้โจ้แล้วดูท่าเธอยิงบ้องดิโจ้
ไหนอะ
โจ้เธอยิงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไหนเธอมาทำให้คนดูดูดิ
โจ้เขายิงบ้องแล้วเขายืนอย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหม
กูยิงบ้องไม่ได้เสริง
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเธอคิดว่าจะโกหกเหรอเนี่ยเนี่ยโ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 ยเห็นไหมฉันไม่ได้โกหกเธอยิงอีกดิ เออเออยาวยาวยาวมายาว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  จ้าเธอแต่งตัวสวยมากแต่ถ้าเธอยิงบ้องตลกมาก
มันยืนทำอย่างนี้มันยืนอย่างนี้จึ๊ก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 อย่างนี้
คอแหงนด้วยคอแหงนด้วย เออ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 ไปไปเดี๋ยวฉันยิงบ้องใหม่นะ
ขอบคุณเลยนะ เธอก่อน อ่ะยิงเนี่ยเธอยิงบ้อง
หนึ่งสองสาม เดอะโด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 ไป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 
แล้วเธอแอนทำไมอ่ะ
จ้า Happy New Year มาพร้อมกับท่าโด โดโดพร้อมกัน
มันทำอย่างนี้มันถืออย่างนี้โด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 อย่างนี้
ไม่มันไม่ใช่โดอย่างนั้นมันแอนอย่างนี้
อ่ะอย่างนี้อ่ะยิงอ่ะเดี๋ยวฉันจะยิงบ้องแล้วเธอมาโดให้คนดูดูอ่ะโดโด
จ้า กูมาทำอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ
สวัสดีครับฮะ อะไร
โจโจโจหัวจมน้ำเนี่ย โจซ้าย
รถสะเทินเธอ
ฉันไม่ได้ถือปืน
เหยียบ เธอยิงไหมเออ Happy New Year Happy New Year Happy New Year
โจ้มันอยู่ไหนโจ้โจ้ฉันติดบั๊ก
เธอยิงสิเอ้าแล้ว
โจ้ฉันติดบั๊ก
ยิงที่นิดเดียวลากลากเลยลากเลยเธอมันอยู่ข้างบนเขาเธอล บมันอยู่แหลมเนี่ยเห็นปะเนี่ย
Watch out!
เออเออเออ
เห็นไหมเนี่ยรถเนี่ยจัดดิเธอ
Location.
โจ้อยู่ตรงนี้ก็ดีโอ้ย
เก่งมากขึ้นมาเธอ
อ้าโจ้โอ้ย
น็อกเธอเดินต่อ
ไหนมันวะ
ตายเธอขึ้นช้างไปแล้วใครมายิงพลุวะ
ก็ไอ้บ้านนี้แหละมันเล่นกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันกระโดดดองๆอยู่นะ
Marked a location.
เก่งมาก
โคตรเท่เลย <laughs> ขวามาใกล้มากใกล้มากโจ
เธอฉันขึ้นช้างเธอกลับมาขึ้นช้าง
โจมันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
มันอยู่บนรถเธอตายตายตายบนรถนั้นตาย
โจโจมัน
เอาเลยตอนนี้เธอตอนนี้แหละเอาต่อเธอเก่งมาก
Our vehicle is smoking!
เก่งมาก เก่งมากเธอ
โจ
เออ Happy New
เดี๋ยวเยีย
Year ไอ้ไม่โดน
เออ้
เอ
โอ๊ยทำไมพวกเราเท่จังจังวะโจฉันเท่นะเธอยิงเธอได้กี่คิว
หก
เธอได้หกคิวฉันได้เจ็ดคิวขี้กากโจขี้กากจริงแล้วมาทำปากมุมมิบใส่เจตัวเองได้หกเจได้เจ็ด
โอ้โหปูคุณไปร้านอะไรมาผมยิงพันสองคุณยิงเจ็ดร้อยคุณได้เจ็ด
โอ้โจไอที่เจ็ดร้อยของฉันอ่ะมันเน้นๆทั้งนั้นของเธออ่ะมันน้ำโจ
เฮ้ยเธอเรา Happy New Year เสร็จปุ๊บเราได้ไก่ด้วย
ใช่
สุดยอดว่ะ